มาอีกแล้วดองกี้ มาทุกคืน เพิ่งเลิกงานจ้า เตเดงเตเดงเตเดง ดอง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 กี้ อาริกาโตจ้า ไป อุ๊ย น่ารักเหรอ ฮัลโหลคิตตี้ ซาริโอ อะไรอะ ไป คริสต์มาส Santa Claus อืม ช็อกโกแลต คริสต์มาสคัพช็อกโกแลต อุ๊ย ซูโทเปีย ชิปแอนเดล อุ๊ย อุ๊ย วนเวียนอยู่แต่โซนขนมเนี่ย โอ้ คิทแคท ละลานตา เอ้า แต่ว่าหายไปหลายรส Go มาร์กหน้าตัวดังนะลื่นๆ แต่ยังไม่เคยซื้อนะ ไม่เคยใช้ ดองดองกี ดองตีตีดงตาดงตาดง ตาตาดง นี่ยาสีฟันรส Fresh Kiwi Mint อันนี้ใช้ดีมากนะ เผื่อใครชอบเราชอบมาก ตอนนี้ใช้อันนี้ ดองกี้ดองดองดองกี้ ดองดอง ดองดองดอง เพลงเข้าสมอง ไปเรา ไปล็อกของเรา นั่นก็คือ นั่นก็คือ แซลมอน วันนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ย อืม อันนี้ล่ะ น่ารักกุ๊บกิ๊บมี ไข่แซลมอนกับแซลมอน ชอบแบบชอบของดองกี้อ่ะ ข้าวเขาแบบ สี เรียกว่าอะไร เขาปรุงรสอ่ะ หอยแม่น้ำโอ้นี่นะ อืม คำเล็กไป นี่มาโซนอาหารสิ ผัดหมี่ห่อไข่ หมดแล้วยัง ผัดหมี่ห่อไข่ มีแต่แบบเป็นเซต พร้อมโดรายากิกับไก่ทอดคาราเกะ ไม่มีแบบ ไม่มีแบบเดี่ยวๆ ก็มี แต่นี้ไม่มีไข่ห่อ ฮะ เอ้า อันนี้อะไร เคยกินละ ไม่ ไม่ถูกใจ ทีนี้ก็ หอยเชลล์ปลาไหล เอาแค่นี้แหละ มาทุกวันจ้า เลิกงานปุ๊บมาปั๊บ ตึ๊ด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  แล้วก็ขนม ขนมเรียกว่าอะไร มีรูอ่ะ ชอบมาก กินแล้วแบบ กินได้ไม่หยุด อืม เป็นแพ็คซองย่อยๆ เลิศ ไป ดองกี้ ไป เก็บเงิน ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนละ เก็บเงินจ้า จ่ายเงินทางเครื่อง วางมือถือละ อืม รีวิว แซลมอน แต่ยังไม่กินหรอก เดี๋ยวกลับไปกินที่จีน ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย